ในเช้านี้ที่เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เชื่อได้ว่าพระพรของพระเจ้านั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราทุกคนที่ยกหัวใจของเราขึ้นเพื่อนมัสการพระองค์ เป็นความจริงที่ว่าเราทุกคนอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบาก บางทีเราอาจจะมีความรู้สึกกระวนกระวายและความรู้สึกกังวล ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับหลายครั้งเราเองไม่สามารถปล่อยวางเรื่องร้ายๆออกไปจากชีวิตของเราและหัวใจของเราได้ บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าอยากให้สถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปจากชีวิตของเราเร็วๆ แต่พี่น้องครับ เชื่อว่าท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากนั้น หรือว่าท่ามกลางปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ในณวันนี้ มันจะมีพระพรของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา และ พระพรของพระเจ้านั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในท่ามกลางชีวิตของเรา ซึ่งเราจะสามารถสัมผัสพระพรของพระเจ้าได้อย่างมากมาย ดังในเช้าวันนี้นะครับ ผมอยากจะ หนุนจิตชูใจทุกท่านนะครับ และเสริมกำลังทุกท่าน ด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ พระพรของพระเจ้านั้นจะอยู่ท่ามกลางปัญหาของเรานะครับ ดังในหัวข้อที่ผมให้ในวันนี้นะครับ พระพรท่ามกลางปัญหา ในเวลานี้เราจะอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 นะครับ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3 เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว และอีกพระธรรมหนึ่งนะครับ ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 4 นะครับ เราจะอ่านพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง และจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย พี่น้องครับ จากพระคำของพระเจ้า ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 นะครับ เราจะเห็นได้ว่า เราอ่านเรามีความรู้สึกยังไงครับ เราอ่านเราได้พบอะไรครับ ในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 นะครับที่บอกว่าเราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะมีสันติสุขในเราในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว พระคำของพระเจ้านะครับที่พูดเอาไว้เมื่อ 2,000 ปี ก่อนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ได้พูดเรื่องนี้ไว้ก่อนแล้ว เพื่อท่านทั้งหลายจะมีสันติสุข ว่าโลกนี้พระเจ้า ขออภัยนะครับโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่ขอให้เราที่จะชื่นใจเถิด คำถามคือว่า เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไงครับ เราอาจจะรู้สึกว่า มันขัดแย้งกับชีวิตของเรา มันรู้สึกขัดแย้งนะครับที่บอกว่ามีความทุกข์แต่ให้ชื่นใจ ทำไมมีความทุกข์แล้วให้ชื่นใจอีกนะครับ พระคำของพระเจ้านะครับดูเหมือนจะขัดแย้งแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใดนะครับ พระคำของพระเจ้าที่ว่า ทุกข์ใจแต่ชื่นใจได้นั้นเพราะว่า 1. เรามีพระเจ้าแล้วก็ 2. ในท่ามกลางปัญหานั้นพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และ 3. ในความทุกข์ยากลำบากนั้นมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ถ้าเรามี3ข้อนี้นะครับเชื่อว่าเราก็มีความชื่นใจขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เรามีความชื่นชมยินดีนะครับเราเชื่อว่าเรามีพระเจ้า และท่ามกลางปัญหานั้นเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา แม้ว่าความทุกข์ยากลำบากนั้น มันก็จะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเรา ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับที่บอกว่า ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองต่างๆการทดลองความเชื่อของท่านนั้น ทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย พระคำของพระเจ้าในยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับ ได้บอกกับเราว่า เมื่อท่านประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี คำถามคือว่า เรามีความรู้สึกยังไงครับกับพระธรรมในตอนนี้ เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันขัดแย้งอีกแล้วนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วพระคำของพระเจ้านั้น ไม่ได้ขัดแย้งกัน ในยากอบบทที่1ข้อที่2ข้อที่4นะครับบอกกับเราว่า ประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราเผชิญกับปัญหา มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรง ทำให้เรามีความหนักแน่น มั่นคงทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ พระคำของพระเจ้านะครับบอกว่าเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย นั่นหมายความว่า ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับล้วนเป็นหินที่ลับชีวิตของเราเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นคมขึ้น และมันจะ เสริมสร้างและพัฒนาเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเติบโตขึ้นในทุกๆวันทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับ เราอาจจะกล่าวได้ว่าพระคำของพระเจ้า ในยากอบบทที่1ข้อที่2และข้อที่4นี้นะครับเป็นพระคำที่ชี้ให้เราเห็นถึงพระพรของพระเจ้าท่ามกลางปัญหาและท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้นะครับมีคนกล่าวไว้ว่า ความลำบากไม่เคยทำลายใครแต่ความสบายต่างหากที่ทำลายคน ดังนั้น คนที่ผ่านความ ทุกข์เขาจึงสามารถเอาชนะความทุกข์ได้ คนที่ผ่านกับอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาก็จะสามารถผ่านอุปสรรคในชีวิตนั้นไปได้ พี่น้องครับเราให้เรานึกภาพต้นไม้นะครับที่ต้นใหญ่แล้วก็เจอพายุลมนะครับ มันหลุดออกมานะครับ มันโค่นลงมานะครับจนถอนรากนะครับ เมื่อ เรา ถ้าเราลอง นำกลับไปปลูกใหม่นะครับมันก็ยังจะสามารถที่จะ ยืนต้นอย่างมีชีวิตนะครับ หรือว่ามันอาจจะ โค่นอยู่ในป่านะครับ ถ้ายังมีรากอยู่นะครับแล้วก็ ฝนตกใส่มันนะครับมันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ สิ่งที่เหมือนกันกับ คนกับต้นไม้ก็คือ การมีชีวิต ถ้าต้นไม้ยังมีชีวิตมีความหวังมันยังสู้ชีวิตนะครับมันยังไม่ตาย พี่น้องครับเราผู้ซึ่งเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้าง ให้เราประเสริฐกว่าต้นไม้นะครับเราจะต้องสู้มากกว่าต้นไม้เพื่อที่เราจะมีชีวิตในการดำเนินทุกๆวัน สิ่งสำคัญก็คือพระเจ้าได้ทรงอยู่ภายในเรา และพระองค์ทรงตรัสว่าแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว นั่นมีความหมายว่าให้เรา นั้นที่จะ เป็นเจ้านายของปัญหา ให้เราที่จะเป็นเจ้านายของความทุกข์ไม่ใช่ให้เราเป็นทาสของปัญหาไม่ใช่ให้เราเป็นทาสของความทุกข์ สิ่งสำคัญนะครับ คือว่า เรามีพระคุณที่ ไม่สิ้นสุดของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา หลายครั้งเมื่อเราเจอกับปัญหาเจอกับความทุกข์ยากลำบากในชีวิตนะครับ เราจะผ่านเรื่องราวนั้นได้นะครับก็เหมือนชีวิตของเราก็อาจจะเหมือนกับ ปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำนะครับ ที่เจอกระแสน้ำแรงๆนะครับเราจะต้องมีชีวิตที่จะผ่านกระแสน้ำนั้นไปให้ได้นะครับ บางทีปัญหาและความทุกข์ยากลำบากนะครับดูเหมือนว่า ทำให้เราจะตายแล้วนะครับ ดูเหมือนว่า เราหมดความหวัง มันช่างทำให้ชีวิตของเรานั้นลิบหลีเหลือเกินอยู่ขอบเหวเหลือเกินนะครับ ดูเหมือนว่า ถ้าเราขาดใครสักคนไปนะครับเราอาจจะอยู่ไม่ได้นะครับ พี่น้องครับ เชื่อแน่ว่าพลังของพระเจ้าอยู่ในตัวของเราและพระคุณของพระเจ้าอยู่กับเราและพระองค์จะทรงนำพาให้เราที่จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาและความทุกข์ยากลำบากนั้นไปได้ ถ้าเรามีโอกาสนะครับที่ ไปอ่านในพระคำกิจการนะครับบทที่16ข้อที่16ถึง34นะครับเราจะเห็นว่าท่ามกลางปัญหาที่อาจารย์เปาโลเกิดขึ้นนั้นนะครับ อาจารย์เปาโลมองเห็นพระพรในความทุกข์ยากลำบากนะครับ อาจารย์เปาโลมีใจที่จะอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้านะครับ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรงช่วยอาจารย์เปาโลนะครับจากการ ถูกจำคุกนะครับ จากการอธิษฐานของอาจารย์เปาโลและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านั้นนะครับทำให้ ประตูคุกเปิดออกนะครับ พี่น้องครับปัญหาทุกปัญหาของพี่น้องจะได้รับการแก้ไขถ้าเรามีใจที่จะอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าคือเราต้อง ร้องเพลง นมัสการแทนการร้องไห้ เราต้องใคร่ครวญพระคำแทนการคร่ำครวญ เราต้องมีความเชื่อแทนความวิตกกังวลในชีวิตของเราและเราต้องมีความ ชื่นชมยินดีแทนความกลุ้มใจ หรือความหมดหวังในชีวิตของเรา เมื่อเราสวมใจแห่งการอธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้านี้นะครับ องค์ผู้เป็นเจ้าจะทรงประทานกำลังจากพระองค์ช่วยเราอย่างสุดกำลังให้เราที่จะผ่านปัญหาผ่านความทุกข์ ให้เราที่จะรอดได้เราจะมีชัยชนะได้ เราจะประสบความสำเร็จได้โดยพระเจ้าที่จะเป็นผู้เสริมกำลังเราและอยู่เคียงข้างเรา พี่น้องครับ ถ้าเรา ตอนที่ผมอยู่มัธยมนะครับมันก็จะมีโครงการนะครับที่เป็นเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักนะครับเราก็จะ นำซากสัตว์ที่ตายแล้วนะครับเป็นขยะที่มีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็ใบไม้ที่ หล่นตามพื้นนะครับเอามาทำปุ๋ยหมักนะครับ เราจะเห็นว่าซากสัตว์ที่ตายแล้วหรือว่าใบไม้ที่ หล่นนะครับมันยัง เป็นประโยชน์ให้กับต้นไม้เป็นประโยชน์ให้กับผักของเราได้นะครับและสร้างความสวยงามให้กับโลกเราได้ สิ่งที่พระคำของพระเจ้าต้องการให้จะสื่อให้เราในวันนี้ก็คือว่า ขยะใบไม้และซากสัตว์นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากในชีวิต ที่มันเข้ามาในชีวิตของเราแล้วนะครับเราจะต้องสามารถที่จะ เปลี่ยนให้มันเป็นพระพรในชีวิตของเราได้ อะไรคือสิ่งที่จะเปลี่ยนจากปัญหาไปสู่ความ ยินดี ในพระเจ้าได้นะครับ ก็คือพระคำของพระเจ้าและการสรรเสริญพระเจ้านะครับในพระคำของพระเจ้าได้บอกไว้ว่า โรมบทที่8ข้อที่28นะครับบอกไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรง ช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับ ตราบใด ที่เรา ยัง ตราบใดก็ตามนะครับที่เรายังรักและปฏิบัติพระเจ้า ดีในทุกๆวันและติดตามพระองค์ในทุกวันนะครับตราบนั้น เราจะเจอ สิ่งดีทุกๆสิ่งในชีวิตของเราเสมอ และในเอเฟซัสบทที่5ข้อที่15นะครับได้บอกไว้ว่าเหตุฉะนั้นท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าให้เหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา ให้ปัญหาที่เข้ามารุมเร้า ในชีวิตของเรานะครับ มันจะเป็นพระพรเสมอ เมื่อเรารู้จักที่จะใช้ปัญญาของพระเจ้า ปัญญาของพระเจ้า ช่วยเราที่จะแก้ไขปัญหาของเราได้เสมอ แต่ปัญญาของเรานั้นนะครับมักจะ สร้างปัญหาให้กับเราเสมอ อย่าให้เราที่จะ กล้าที่จะ เข้ามาหาพระเจ้า และให้พระเจ้าที่จะเสริมกำลังและเสริมสติปัญญาของเราที่เราจะรู้ในการที่จะ ใช้ปัญญาของพระเจ้าในการแก้ไขปัญหา เพราะว่าพระปัญญาของพระเจ้านะครับจะช่วยให้เราที่จะแก้ไขปัญหาในทุกๆวันไปได้ ดังนั้นพระพรของพระเจ้านะครับ พระพร ท่ามกลางปัญหาในวันนี้นะครับให้เราที่จะเข้าหาพระเจ้าและเรียนรู้ที่จะติดสนิทกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการสรรเสริญและติดสนิทกับพระเจ้านะครับ เราจะสามารถ ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานั้นไปได้และพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือและอุ้มชูชีวิตของเราให้เราที่จะผ่านปัญหาที่เรา เผชิญในทุกๆวันได้นะครับแม้ว่าปัญหานั้นมันจะ ยากปัญหานั้นมันจะเล็กแค่ไหนนะครับพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างท่านพระเจ้าจะทรงประทานกำลังที่มีฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ให้กับท่านที่ท่านจะ ล้มและพระองค์จะทรงพยุงท่านขึ้นนะครับก้าวผ่านปัญหานั้นไปได้นะครับเชื่อว่า ในทุกๆวันนี้ปัญหาของเรานั้นเข้ามาด้วยแบบไม่หยุดไม่หย่อนในชีวิตของเรานะครับถ้าเรามีพระเจ้าและเราติดสนิทกับพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอุ้มชูชีวิตของเราให้เราที่จะมีปัญญาที่สามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหานั้นไปได้นะครับ ขอพระเจ้าที่จะช่วยเรามองเห็นพระพรของพระเจ้าท่ามกลางปัญหาและความทุกข์ที่เรากำลังเผชิญในทุกๆวันนี้นะครับอยากให้เราที่จะสงบใจและร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าข้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพเจ้าทุกคนนั้น ได้มีโอกาส เรียนรู้และศึกษาพระคำของพระองค์และได้ติดสนิทกับพระองค์ ในเช้าวันนี้ขอพระองค์จะทรงเสริมกำลังข้าพงหลายขอพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาที่มาจากพระองค์ให้แก่ข้าพงหลายในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตของข้าพงหลายนั้นและข้าพงหลายจะสามารถดำเนินชีวิตที่พระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องและอุ้มชูข้าพงหลายของเจ้าข้าแม้ว่าพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้อาจจะเป็นพระธรรมที่สั้นๆของเจ้าข้าแต่ข้าพงหลายเชื่อว่า ฤทธิเดชของพระองค์นั้นจะทรงเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของข้าพงหลายเพื่อข้าพงหลายนั้นจะไม่ได้ออกห่างจากพระองค์และข้าพงหลายนั้นจะได้ตีสนิทกับพระองค์ในทุกๆวันและดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ในทุกๆวันด้วยการเสริมกำลังที่มาจากพระองค์พระเจ้าข้าและในเวลานี้ข้าพงหลายทุกคนนั้นจะ ทำงานในตลอดทั้งวันนั้นขอพระองค์จะทรงเสริมกำลังและปกป้องข้าพระองค์หลายให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาต่างๆพ้นจากเรื่องร้ายต่างๆนั้นไปได้พระองค์เจ้าข้าและข้าพระองค์หลายนั้นจะมีชีวิตที่มั่นคงอยู่ในพระองค์และขอพระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองข้าพระองค์หลายด้วยพระองค์เจ้าข้า ในตลอดทั้งวันนี้และขอพระองค์จะทรงนำอธิษฐานมอบฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์จะทรงเป็นผู้นำในชีวิตข้าพระองค์หลายในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะร้องบทเพลงพระเจ้าเป็นความรักด้วยกันนะครับ พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกาแสโช ฟอกร่างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคิน อา เมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ